ข้อ114ทรงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 42 เซนติเมตร มีปริมาตรเป็น 3.5 เท่าของปริมาตรกรวยซึ่งสูง 24 เซนรัศมีของฐานกรวยกี่เซนวาดรูปประกอบ เด็กเชียงใหม่ เส้นผ่าศูนย์กลาง 42 รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของ 42 รัศมีของทรงกลมเด็กเดชะปัตตนยนุกูลรัศมีคือ 21 ต่อไปครับ มีปริมาตรเท่ากับ 3.5 เท่าของปริมาตรกรวย กรวยเนี่ยสูง 24 เซน รัศมีของฐานกรวยเป็นเท่าไหร่สมมุติให้เป็น R เดี๋ยวเราจะหา R ตั้งสมการก่อนเร็ว ปริมาตรทรงกลมเท่ากับ ปริมาตรทรงกลม ปริมาตรทรงกลม เท่ากับ 3.5 เท่าของปริมาตรกรวย ปริมาตรทรงกลมเท่ากับ 3.5 เท่าของปริมาตรกรวย ปริมาตรทรงกลมสูตรว่าไงครับ4ส่วน3พาย r กำลัง3เริ่ม4ส่วน3พายค้างไว้ ทำไมพายค้างไว้ครับติดระนองเพราะเดี๋ยวมันจะมีพายสองข้าง เดี๋ยวเราจะหารด้วยพายสองข้างค้างไว้เลยนะ4ส่วน3พาย r กำลัง3เท่ากับ 3.5 คูณปริมาตรกรวยสูตรว่าไงครับเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h ให้เวลา2นาทีแก้สมการหาค่า r ให้จงได้ อยู่นี่ เริ่ม เฉลยละ3 1 3 3 7 21 3 1 3 3 8 24ทำความเข้าใจ ตรงนี้นะครับ มันมีพายทั้งสองข้างพี่แบงค์หารด้วยพายทั้งสองข้าง หารด้วยพายทั้งสองข้างนะไม่เขียนแล้วนะเสียเวลา ย้ายตัวอื่นไปให้หมดเลยให้เหลือแต่ค่า r ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเหลือ4คูณ7คูณ21คูณ21ตรงนี้ 3.5 คูณ8ย้ายมาหาร4 1 4 2กลายเป็น7คูณ21คูณ21ส่วนด้วย 3.5 คูณ2ได้7 ตัวที่ยกกำลังสองแล้วได้21คูณ21ก็คือ21คำตอบข้อนี้จึงตอบ21เซนติเมตรช้อย4ถ้าขยายทรงกลมให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าปริมาตรของทรงกลมจะเป็นกี่เท่าของปริมาตรเดิม น้องครับถ้าน้องขยายเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น2เท่าของเดิม รัศมีจะเป็น2เท่าของเดิมด้วย ถ้าน้องขยายเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น2เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางเดิมรัศมีจะเป็น2เท่าของรัศมีเดิมด้วย ถ้าน้องขยายเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น3เท่าของเดิมรัศมีก็จะเป็น3เท่าของเดิมด้วยจำไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวาดรูปนี้นะครับเดิมรัศมี R ขยายเส้นผ่าศูนย์กลาง2เท่า รัศมีใหม่ ก็จะเป็น2เท่าของเดิมคือ 2R ด้วย ทำความเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจนะครับ น้องครับปริมาตรใหม่จะเป็นกี่เท่าของปริมาตรเดิม ให้เอาปริมาตรใหม่ ไปหารด้วยปริมาตรเดิม ปริมาตรใหม่เศษ4ส่วน3พาย r ใหม่ก็คือ 2r ยกกำลัง3 r ใหม่ก็คือ 2r ยกกำลัง3ส่วนด้วยปริมาตรเดิม เศษ4ส่วน3พาย r ตัวเดิมยกกำลัง3 4ส่วน3พายตัดกับ4ส่วน3พาย r กับ r ตัดกัน r กับ r ตัดกัน r กับ r ตัดกันคำตอบข้อนี้ตอบ8เท่า8เท่า ครับถ้านำขันครึ่งทรงกลม รัศมี3นิ้ว ตักน้ำใส่ถังทรงกระบอก รัศมี8นิ้วและลึก18นิ้ว กี่ครั้งน้ำจึงจะเต็มถัง วาดรูปประกอบครับขันรูปครึ่งทรงกลม ครึ่งทรงกลมนี้มีรัศมี3นิ้ว ตักน้ำใส่ทรงกระบอก ที่มีรัศมี8นิ้วลึก18นิ้ว น้องครับ การคิดว่าจะต้องตักกี่ครั้งเนี่ยคือจะต้องคิดว่าปริมาตรของทรงกระบอก การคิดว่าจะต้องตักกี่ครั้งเนี่ยเป็นการคิดว่าปริมาตรของทรงกระบอก เป็นกี่เท่าของปริมาตรของครึ่งทรงกลม แต่น้องๆครับในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เขาไม่นิยมคิดทรงกลมออกมาเป็นตัวเลข แล้วก็คิดปริมาตรของทรงกระบอกออกมาเป็นตัวเลขแล้วหารกันเขาจะนิยมเขียนในรูป เศษส่วนน้องจะเห็นหลายข้อแล้วเห็นไหม เห็นหลายข้อแล้วว่าเขาจะนิยมเขียนในรูปเศษส่วนแล้วก็ตัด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  โอเคไหมครับถ้าเป็นการหาร นะครับการหารนี้เช่นอะไรบ้างเช่นตักน้ำกี่ครั้งจึงเต็ม เช่นลูกใหญ่หลอมเป็นกี่ลูกได้ลูกเล็กลูกเล็กกี่ลูก ลูกใหญ่หลอมเป็นลูกเล็กได้กี่ลูก พวกนี้ครับลูกใหญ่เป็นกี่เท่าของลูกเล็กพวกนี้เขาจะไม่เอา ตัวเลขมาหารกันเขาจะเอาตั้งสมการแล้วตัดตัดเลยตั้งแล้วตัดเลย เห็นไหมสังเกตไหมเอาอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยเราต้องการหาว่า นะครับเอา ครึ่งทรงกลมเนี่ยตักน้ำกี่ครั้งจึงเต็มทรงกระบอกเราก็ต้องเอาปริมาตรของทรงกระบอก ไปหารด้วยปริมาตรของครึ่งทรงกลม ครึ่งทรงกลม ปริมาตรทรงกระบอกสูตรว่าไงครับพาย เห็นไหมครับติดค่าพายไว้เลยเพราะเดี๋ยวบนกับล่างจะมีค่าพายพาย r กำลังสอง h ไปหารด้วยครึ่งทรงกลม ทรงกลมมัน4ส่วน3พาย 3ถ้าครึ่งก็เศษ1ส่วน2ไปคูณ เศษ1ส่วน2คูณเศษ4ส่วน3พาย r กำลัง3จบ แบบนี้ครับ กลายเป็นพายกับพายตัดกันหมดไป2 1 2 2คูณ2ได้4 8กับ8ตัดกันหมดไป8กับ8ตัดกันหมดไปปื้บ น้องครับ ด้านบนเหลืออะไรครับเหลือ18ด้านล่างเหลืออะไรครับ8 2เท่าไหร่ครับ16ส่วน3พาย r กำลัง2 h ตรงไหนผิดครับ r ของครึ่งทรงกลมเป็น3ไม่ใช่8โทษที โทษทีครับโทษที เอาใหม่ พาย r กำลัง2 h ขอบคุณมากครับที่บอก ส่วนด้วยเศษ4ส่วน3พายไม่ใช่ลืมคูณอีกละเศษ1ส่วน2คูณเศษ4ส่วน3พาย r กำลัง3ดีมากครับที่ช่วยบอกเรียบร้อย2 1 2 2 2 4พายกับพายตัดกัน3 1 3 3 1 3 3 1 3 3 6 18 3 1 3 3 2 6 ตัดกันเลย คิดเลขออกมา ตอบ 88 64 นะครับ ตอบปริมาตรของทรงบอกเป็น 64 เท่า ของปริมาตรของครึ่งทรงกลมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ขันครึ่งทรงกลมตักน้ำถึง 64 ครั้ง 116 ตอบช้อย 3